เปิดภาพล่าสุดเจนี่อัลภาชน์ในวัย สามสิบเก้า แต่หน้าเด็กโกงอายุสุดๆ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยเป๊ะทั้งรูปร่างและหน้าตาอย่างนางเอกสาวชื่อดังเจนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร คุณแม่วัย สามสิบเก้า ปีของน้องโนล่าและเป็นภรรยาของมิกกี้นนท์อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร นับว่าเจนี่ยืนหนึ่งเรื่องของความหน้าเด็กมากๆเลยล่ะค่ะ แม้ว่าจะผ่านไปกี่ปี มีลูกแล้วแต่ก็ยังสวยหน้าเด็กไม่มีเปลี่ยนล่าสุดเจนี่ได้โพสต์อินสตาแกรมเจนี่ในเอเลเว่นเป็นภาพตัวเองถักเปียสองข้างเผยผิวใส หน้าเด็กอมชมพูจนเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมความสวยของแม่ และตะลึงความหน้าเด็ก ทั้งบอกว่าบอกว่า ยี่สิบห้า ก็เชื่อ เธอจะแบ้วเกินไปแล้วนะแฮชแท็กเกินปุยมุ้ย แม่หน้าเด็กไปแล้ว น้องโนล่าลุกขึ้นลูกสวยน่ารักหน้าเด็กมากเลยค่ะพี่เจนี่คิดถึงพี่เจนี่กับน้องโนล่านะคะ เอฟ ซี พี่มาตั้งแต่เด็กจนตอนนี้ลูกหนึ่งแต่พี่น่ารักขึ้นทุกวันเป็นต้น